ไม่จบจ้า ชาวเน็ตจับโป๊ะอีก เอ๊ะๆพี่คนไหนช่วยพิมฐาเขียนบท ดราม่าปมเน็ตไอดอลคนดังพิมฐา ฐานิดา ไปเชียงใหม่ จากพื้นที่สีแดงอย่างกทม แล้วไม่ยอมกักตัว ยังคงเป็นประเด็นร้อนๆที่ใครๆก็จับตามอง ล่าสุดพิมฐาได้ออกมาโพสต์ยอมรับผิด และขอโทษ พร้อมเตรียมเยียวยาผู้ประกอบการหวังชดใช้ในสิ่งที่ทำ อย่างไรก็ตามดูเหมือนชาวเน็ตก็ยังคงหาเรื่องดราม่าไม่จบ โดยจับผิดข้อความของพิมฐาที่มีการเขียนผิดมีคำว่าพี่โผล่มาแทนชื่อของตัวเองอยู่หลายครั้ง พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าพี่ไหนใครช่วยเขียนบท อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตอีกฝั่งออกมาช่วยสาวพิมฐาแย้งว่าบางทีสาวพิมฐาอาจจะตั้งใจเขียนคำว่าพิมพ์ แต่แป้นมันขึ้นอัตโนมัติเป็นพี่ก็ได้